เจาะลึกตำนาน B2 Spirit มัจจุราชไร้เงา ตอนที่ 1 ความฝันของแจ็คนอร์ทรอปและวิศวกรรมที่ขัดใจพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางย้อนรอยประวัติศาสตร์วิศวกรรมการบิน ที่แพงระยับและลึกลับที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องบินที่เปลี่ยนนิยามของคำว่าน่านฟ้าไปตลอดกาล มันคือเงาสีดำทะมึนที่เรดาร์มองเห็นเท่ากับแมลงตัวเล็กๆ แต่มันแบกความตายไว้ใต้ปีกกว่า 20 ตัน นี่คือเรื่องราวของ Northrop Grumman B2 Spirit ในตอนแรกนี้เราจะไม่ได้พูดถึงแค่เหล็กและคาร์บอนไฟเบอร์ แต่เราจะพูดถึงความแค้นและวิสัยทัศน์เริ่มต้นย้อนกลับไปไกลกว่ายุคสงครามเย็นเสียอีก ย้อนไปถึงชายที่ชื่อว่าแจ็คนอร์ทรอปผู้ก่อตั้งบริษัทนอร์ทรอป ชายคนนี้หลงใหลในรูปทรงอากาศยานแบบหนึ่ง อย่างถอนตัวไม่ขึ้น นั่นคือ Flying Wing หรือปีกบิน คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ เครื่องบินปกติที่เราเห็นกันชินตา จะต้องมีลำตัวเป็นท่อกลมๆ มีปีกยื่นออกไปสองข้าง และที่สำคัญต้องมีหาง ทั้งหางแนวตั้งและแนวนอน เพื่อใช้ในการทรงตัวและบังคับทิศทาง แต่แจ็คนอร์ทรอปมองว่าส่วนลำตัวและหางพวกนั้นคือภาระ มันคือส่วนเกินที่สร้างแรงต้านทานอากาศ drag โดยไม่ได้สร้างแรงยก lift เลย เขาเชื่อว่าเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือเครื่องบินที่เป็นปีกทั้งลำ ไม่มีหาง ไม่มีลำตัว ทุกตารางนิ้วของพื้นผิวทำหน้าที่สร้างแรงยก นั่นคือทฤษฎีที่สวยงามที่สุดในหลักอากาศพลศาสตร์ ความพยายามของเขาเกือบจะเป็นจริงในช่วงทศวรรษที่ 1940 กับเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น YB-35 และ YB-49 ซึ่งมีรูปร่างเหมือนบูมเมอแรงยักษ์ แต่ในยุคนั้นเทคโนโลยีมันตามไม่ทันจินตนาการครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดของเครื่องบินแบบปีกบินคือ ความไม่เสถียร การไม่มีแพนหางดิ่งทำให้เครื่องบินควบคุมทิศทางหันเลี้ยวได้ยากมาก มันเหมือนคุณปาร่อนแผ่นกระดาษเรียบๆออกไป มันพร้อมจะหมุนควงสว่านและร่วงหล่นได้ทุกเมื่อ ซึ่งนั่นก็เกิดขึ้นจริงๆ กับ YB-49 ที่ประสบอุบัติเหตุตก และสุดท้ายกองทัพอากาศสหรัฐก็สั่งยกเลิกโครงการนี้ไป พร้อมกับคำสั่งที่ทำร้ายจิตใจที่สุด คือสั่งให้ทำลายเครื่องบินต้นแบบทั้งหมด และนำเศษเหล็กไปหลอมทิ้งต่อหน้าต่อตาพนักงานนอสทรอป แจ็คนอสทรอปเกษียณอายุด้วยความเจ็บปวด เขาเขียนข้อความทิ้งไว้ว่า เขาเสียใจที่เห็นงานทั้งชีวิตถูกทำลาย แต่ใครจะรู้ว่าอีก 30 ปีต่อมา กองทัพอากาศสหรัฐจะกลับมาหาบริษัทที่เขาสร้าง พร้อมกับโจทย์ใหม่ที่ยากกว่าเดิม นั่นคือพวกเขาต้องการเครื่องบินที่เรดาร์ตรวจจับไม่ได้ หรือที่เรียกว่า stealth และรูปทรงเดียวที่จะทำแบบนั้นได้คือ รูปทรงปีกบิน ที่แจ็คเคยฝันไว้ มีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานกล่าวว่าในปี 1980 กองทัพอากาศอนุญาตให้ทีมวิศวกรรุ่นใหม่นำโมเดลจำลองของโครงการลับสุดยอดที่ชื่อว่า ATB หรือ Advanced Technology Bomber ไปให้แจ็คนอสทรัปที่กำลังป่วยหนักและชรามากแล้วได้ดู แจ็คในวัยไม้ใกล้ฝั่งนั่งรถเข็นเข้าไปในห้องลับ เมื่อเขาเปิดผ้าคลุมออกและเห็นรูปทรงของ B2 Spirit ที่เหมือนกับ YB-49 ของเขาแทบจะพิมพ์เดียว เขาถึงกับร้องไห้ออกมา และพูดประโยคสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตไม่นานว่า ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมพระเจ้าถึงให้ผมมีชีวิตอยู่มาถึง 25 ปี จากเรื่องวันนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นทางจิตวิญญาณของ B2 ครับ มันคือมรดกเลือดที่กลับมาเกิดใหม่ ทีนี้เรามาลงลึกเรื่องวิศวกรรมกันครับว่า B2 มันบินได้อย่างไร ไม่มีหาง และทำไมมันถึงล่องหนได้ อย่างที่เกริ่นไป การไม่มีแผนหางดิ่ง หางเสือทำให้เครื่องบินไม่มีตัวช่วยในการทรงตัวกันอาการส่ายไปมา วิศวกรของ B2 แก้ปัญหานี้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Fly by Wire แบบดิจิตอลขั้นสูง ซึ่งในยุค 80 นี่คือเทคโนโลยีระดับพระเจ้า คอมพิวเตอร์จะคอยสั่งการพื้นผิวบังคับการบินตลอดเวลา วินาทีละหลายสิบครั้ง เพื่อเลี้ยงให้เครื่องบินนิ่ง ส่วนการเลี้ยวซ้ายขวา ยอ โดยไม่มีหางเสือนั้น เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า differential drag หรือแรงต้านแบบแตกต่าง ที่ปลายปีกทั้งสองข้างของ B2 จะมีแผ่นบังคับที่เรียกว่า split rudders หรือ drag rudders ลักษณะมันเหมือนก้ามปูครับ เวลาปกติมันจะหุบเป็นเนื้อเดียวกับปีก แต่พอนักบินเหยียบคันบังคับเพื่อเลี้ยวซ้าย แผ่นนี้ที่ปีกซ้ายจะกางออกทั้งบนและล่างพร้อมกัน การกางออกนี้จะไปขัดขวางกระแสลม สร้างแรงต้านทานอากาศทางปีกซ้ายให้มากกว่าปีกขวาทำให้ปีกซ้ายบินช้าลง และดึงหัวเครื่องบินให้หันไปทางซ้ายตามหลักฟิสิกส์ เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมาก แต่ต้องแลกมาด้วยความซับซ้อนของระบบควบคุม เพราะถ้าระบบคอมพิวเตอร์ล่ม นักบินที่เป็นมนุษย์จะไม่สามารถประคองเครื่องบินด้วยมือเปล่าได้เลย แล้วความล่องหนล่ะ หัวใจของ B2 คือการจัดการกับคลื่นเรดาร์ครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเรดาร์ทำงานโดยการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป เมื่อคลื่นไปกระทบวัตถุ มันจะสะท้อนกลับมาหาตัวรับ เครื่องบินทั่วไปมีมุมฉากเยอะแยะไปหมด เช่น รอยต่อระหว่างปีกกับลำตัว หรือแพนหางที่ตั้งฉากกับพื้น มุมฉากเหล่านี้คือตัวสะท้อนเรดาร์ชั้นดี ที่ทำให้เครื่องบินปรากฏบนจอเหมือนจุดสว่างวาบ แต่ B2 Spirit ถูกออกแบบให้ไม่มีมุมฉากเลยแม้แต่นิดเดียว รูปทรงของมันมีความโค้งมนต่อเนื่อง continuous curvature ขอบปีกและขอบลำตัวถูกจัดเรียงให้ขนานกันเป็นมุมเฉพาะ เพื่อที่ว่าเมื่อคลื่นเรดาร์พุ่งเข้ามาชน มันจะถูกแฉลบออกไปในทิศทางอื่น ที่ไม่ใช่ทิศทางเดิมที่ส่งมา เหมือนเราส่องไฟฉายใส่กระจกเงาที่วางเอียงๆ แสงจะสะท้อนไปที่ผนัง แทนที่จะสะท้อนกลับเข้าตาเรา จุดที่ท้าทายที่สุดคือ เครื่องยนต์ครับ ใบพัดของเครื่องยนต์เจ็ตคือตัวสะท้อนเรดาร์ขนาดมหึมา ถ้าเรดาร์ส่องเข้าไป เห็นใบพัดหมุนๆอยู่ข้างใน คือจบเห่ทันที วิศวกรจึงต้องฝังเครื่องยนต์ทั้ง 4 เครื่องไว้ภายในความหนาของปีก และออกแบบท่อรับลม Air Intake ให้เป็นรูปตัว S หรือ S Duct คดเคี้ยวไปมา เพื่อบังไม่ให้คลื่นเรดาร์มองเห็นใบพัดเครื่องยนต์จากด้านหน้า นอกจากนี้ ท่อไอเสียยังถูกวางไว้ด้านบนของปีก เพื่อให้ปีกบังความร้อนจากเซ็นเซอร์ภาคพื้นดิน และมีการผสมอากาศเย็นเข้าไปในไอเสีย เพื่อลดอุณหภูมิลงให้เร็วที่สุด ป้องกันการตรวจจับด้วยอินฟราเรด วัสดุที่ใช้สร้างก็ไม่ใช่โลหะธรรมดา โครงสร้างหลักเป็นวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนกราไฟต์ที่มีความแข็งแรงแต่เบา และที่ผิวนอกสุดถูกเคลือบด้วยวัสดุลับสุดยอดที่เรียกว่า RAM หรือ Radar Absorbent Material วัสดุนี้มีคุณสมบัติในการดูดซับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เปลี่ยนมันเป็นความร้อนเล็กน้อย แทนที่จะสะท้อนกลับไป สูตรผสมของแรมนี้ยังเป็นความลับดำมืดมาจนถึงปัจจุบัน ว่ากันว่ามันบอบบางมาก แพ้ความชื้น แพ้ความร้อน และต้องดูแลประคบประหงมยิ่งกว่าเด็กทารก ผลลัพธ์ของการออกแบบทั้งหมดนี้ทำให้เครื่องบินที่มีความกว้างปีกถึง 52 เมตร หรือกว้างพอกับสนามฟุตบอลครึ่งสนาม เมื่อปรากฏบนจอเรดาร์ของศัตรู มันกลับมีขนาดเท่ากับลูกแก้ว หรือแมลงตัวเล็กๆ เท่านั้น ฝ่ายป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูอาจจะเห็นจุดกระพริบแวบๆ แล้วหายไป ซึ่งพวกเขาก็มักจะมองข้ามว่าเป็นสัญญาณรบกวน noise แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือมัจจุราชที่กำลังบินเข้ามาหย่อนระเบิดนิวเคลียร์ใส่หัวพวกเขา การสร้าง B2 Spirit จึงไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องบิน แต่มันคือการเอาชนะกฎฟิสิกส์ด้วยเงินทุนมหาศาล และความดื้อรั้นของวิศวกรที่สานต่อความฝันของชายแก่คนหนึ่งจนสำเร็จ แต่ความสำเร็จทางวิศวกรรมนี้มาพร้อมกับราคาค่าตัวที่แพงจนน่าขนลุก และฝันร้ายของช่างซ่อมบำรุงที่ต้องดูแลผิวหนังของปีศาจตนนี้ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันต่อในตอนที่ 2 ครับ ว่าทำไมเครื่องบินลำนี้ถึงได้ชื่อว่าราชินีแห่งโรงเก็บ และโศกนาฏกรรมที่เกิดจากน้ำเพียงไม่กี่หยด ตอนที่ 2 ราคาที่ต้องจ่าย ความเปราะบาง และโศกนาฏกรรมราคาแพง สิทธิภาพที่สูงเสียดฟ้าแลกมาด้วยค่าตัวที่แพงระยับ และภาระการดูแลรักษาที่หนักหนาสาหัส จนมีคำกล่าวเล่น ๆ ในวงการว่า B2 ไม่ใช่เครื่องบิน แต่มันคืองานศิลปะที่บินได้ ถ้าถามว่า B2 แพงขนาดไหน เอาตัวเลขกลมๆ ง่ายๆ ครับ หากหารเฉลี่ยต้นทุนการวิจัยและพัฒนาทั้งหมดลงไปในจำนวนเครื่องที่ผลิตจริงเพียง 21 ลำ ราคาต่อลำจะตกอยู่ที่ประมาณ 2.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นค่าเงินปัจจุบันก็ปาเข้าไปกว่า 4,000 ล้าน หรือแสนกว่าล้านบาทต่อหนึ่งลำ แพงกว่าทองคำที่มีน้ำหนักเท่ากันเสียอีก ความแพงนี้ทำให้กองทัพอากาศสหรัฐที่ตอนแรกตั้งใจจะซื้อ 132 ลำ ต้องลดจำนวนลงเหลือแค่ 21 ลำเท่านั้น และนั่นทำให้แต่ละลำมีค่าดั่งเพชรยอดมงกุฎที่ห้ามสูญเสียเด็ดขาด แต่ความแพงตอนซื้อยังไม่น่ากลัวเท่าตอนใช้ครับ B2 มีฉายาในหมู่ช่างเครื่องว่า The Hangar Queen หรือราชินีโรงเก็บ เพราะมันใช้เวลาอยู่บนพื้นดินมากกว่าบนฟ้าหลายเท่าตัว สถิติที่น่าตกใจคือ ในการบินปฏิบัติภารกิจ 1 ชั่วโมง เครื่องบินลำนี้ต้องการการซ่อมบำรุงบนพื้นดินถึง 119 ชั่วโมง หรือเกือบ 5 วันเต็มๆ สาเหตุหลักมาจากผิวของมันครับ อย่างที่เล่าไปว่าผิวของ B2 เคลือบด้วยวัสดุดูดซับเรดาร์ และรอยต่อต่างๆ ถูกปิดทับด้วยเทปพิเศษ วัสดุพวกนี้มันไม่ชอบแสงแดดจัด ไม่ชอบฝน และเกลียดความชื้นเข้าไส้ ทุกครั้งที่เครื่องบินบินกลับมาจากการทำภารกิจ ช่างเทคนิคจะต้องตรวจสอบผิวเครื่องบินทุกตารางนิ้วเหมือนหมอผิวหนัง ถ้าพบรอยขีดข่วนหรือรอยร้าวแม้เพียงนิดเดียว พวกเขาต้องลอกสารเคลือบเก่าออก ขัดพื้นผิวแล้วพ่นหรือทาใหม่ ซึ่งกระบวนการนี้ต้องทำในโรงเก็บที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างเคร่งครัด Climate Control Hangar เท่านั้น และต้องรอให้สารเคมีเซ็ตตัว Curing นานหลายสิบชั่วโมงกว่าจะแห้งสนิท นี่คือเหตุผลที่ B2 ไม่สามารถไปประจำการที่ไหนได้ในโลก มันต้องอยู่แต่ในฐานทัพที่มีบ้านติดแอร์ให้มันเท่านั้น
ความเรื่องมากของระบบสเตลท์นี้นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุด และแพงที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศสหรัฐ นั่นคือเหตุการณ์เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2008 ที่เกาะกวม วันนั้นเครื่องบิน B2 หมายเลขเครื่อง 89-0127 ที่ชื่อว่า Spirit of Kansas กำลังจะบินขึ้นจากฐานทัพอากาศแอนเดอร์เซนบนเกาะกวม เพื่อบินกลับอเมริกา ฐานทัพที่กวมนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งนอกแผ่นดินแม่ ที่มีโรงเก็บพิเศษสำหรับ B2 แต่มันตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้น ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของระบบเซ็นเซอร์ ก่อนบินขึ้น ช่างเครื่องได้ทำการสอบเทียบ Calibrate ระบบข้อมูลอากาศ Air Data System ซึ่งเป็นระบบสำคัญที่จะบอกความเร็วและความสูงให้คอมพิวเตอร์รับรู้ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ มีความชื้นหรือละอองน้ำเล็กๆ เล็ดลอดเข้าไปสะสมอยู่ในตัวตรวจจับความดันอากาศ PTUs ทั้ง 3 ตัว ซึ่งซ่อนอยู่ใต้ผิวเครื่องบิน พอนักบินเร่งเครื่องทะยานขึ้น ความร้อนจากเครื่องยนต์ทำให้ความชื้นที่ขังอยู่นั้นระเหยกลายเป็นไอ ส่งผลให้ค่าความดันอากาศที่ส่งไปให้คอมพิวเตอร์ผิดเพี้ยนไปหมด คอมพิวเตอร์เข้าใจผิดว่าเครื่องบินกำลังบินด้วยความเร็วที่สูงกว่าความเป็นจริง และหัวทิ่มลง ทั้งที่จริงๆกำลังเชิดขึ้นปกติ ด้วยความที่เป็นระบบอัตโนมัติ คอมพิวเตอร์จึงสั่งแก้เกมทันที ด้วยการบังคับให้หัวเครื่องบินเชิดขึ้นอย่างรุนแรง pitch up ถึง 30 องศา เพื่อแก้ค่าที่มันเข้าใจผิด นักบินพยายามดึงคันบังคับสู้ แต่สู้แรงคอมพิวเตอร์ไม่ได้ เครื่องบินเชิดหัวขึ้น จนสูญเสียแรงยก stall ที่ความสูงเพียงไม่กี่เมตรจากพื้น ปีกซ้ายเอียงลงกระแทกรันเวย์ ทั้งสองคนตัดสินใจดีดตัวออกมาได้ทันเวลาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เครื่องบินมูลค่าแสนล้านจะระเบิดกลายเป็นทะเลเพลิง ผลการสอบสวนสรุปว่าสาเหตุคือความชื้นเพียงเล็กน้อยที่ไปหลอกคอมพิวเตอร์ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่ตอกย้ำว่า แม้ B2 จะเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม แต่มันก็มีจุดตายที่เล็กกระจิตริดและอ่อนไหวต่อธรรมชาติอย่างเหลือเชื่อ ทีนี้เรามาดูด้านมนุษย์กันบ้างครับ ชีวิตของนักบิน B2 ก็ไม่ได้หรูหราเหมือนราคาเครื่องบิน ภารกิจของ B2 ส่วนใหญ่เป็นการบินข้ามทวีป Global Power Mission บินจากฐานทัพไวท์แมนในรัฐมิสซูรี ไปถล่มเป้าหมายที่อีกซีกโลกหนึ่ง แล้วบินกลับรวดเดียวโดยไม่ลงจอด ซึ่งกินเวลา 30-40 ชั่วโมงต่อเนื่อง ลองจินตนาการว่าคนต้องนั่งติดอยู่ในเก้าอี้แคบๆ กับเพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคน ในห้องนักบินที่เล็กกว่ารถตู้ เป็นเวลา 2 วันเต็มๆ โดยไม่ได้ออกไปไหน คุณจะกิน จะนอน จะขับถ่ายอย่างไร ภายในห้องนักบิน B2 ด้านหลังเก้าอี้นักบิน จะมีพื้นที่ว่างเล็กๆ พอให้คนลงไปนอนขดตัวได้หนึ่งคน นักบินจะสลับเวรครับ คนหนึ่งขับ อีกคนหนึ่งลงไปนอนงีบหลับพักผ่อน power nap บนเสื่อหรือเตียงพับเล็กๆ ที่พื้น นอกจากนั้นยังมีไมโครเวฟเล็กๆ สำหรับอุ่นอาหาร และมีส้วมแบบง่ายๆ คล้ายส้วมเคมี ซ่อนอยู่หลังที่นั่ง ซึ่งนักบินบอกว่าเป็นส่วนที่ไม่อยากใช้งานที่สุดหากไม่จำเป็น เรื่องอาหารการกินก็เป็นเรื่องใหญ่ ก่อนขึ้นบิน นักบินจะต้องเข้าคอร์สควบคุมอาหารที่เรียกว่า low residue diet หรืออาหารกากใยต่ำ เพื่อลดการขับถ่ายให้น้อยที่สุด เมนูยอดฮิตคือแซนด์วิชไก่งวง หรือโปรตีนบาร์ การดื่มน้ำก็ต้องคำนวณให้พอดี ไม่มากไปจนปวดฉี่บ่อย และไม่น้อยไปจนขาดน้ำ เพราะอากาศในเครื่องบินแห้งมากจากการปรับความดัน
การเติมน้ำมันกลางอากาศในความมืดมิดที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูง และความกดดันที่รู้ว่าตัวเองกำลังแบกอาวุธทำลายล้างที่มีอานุภาพสูงสุดในโลกอยู่ เป็นภารกิจที่ต้องใช้ความอึดของมนุษย์ พอๆกับความอึดของเครื่องจักร นี่คือราคาที่ต้องจ่ายครับ ทั้งในแง่งบประมาณ ความเสี่ยงทางเทคนิค และความเสียสละทางร่างกายของนักบิน เพื่อแลกมาซึ่งขีดความสามารถที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ตอนที่ 3 เพลิงพิโรธแห่งจิตวิญญาณและอนาคตใหม่ เราจะพามัจจุราชสีดำตัวนี้ออกจากโรงเก็บ แล้วพุ่งทะยานเข้าสู่สมรภูมิจริง จากที่เราทราบถึงต้นกำเนิดและการดูแลรักษาที่ยากลำบากไปแล้ว มาดูกันว่าเมื่อถึงเวลาต้องฆ่า B2 ทำงานคุ้มค่าตัวหรือไม่ B2 Spirit เปิดตัวในสงครามจริงครั้งแรกในปฏิบัติการ Allied Force เหนือดินแดนโคโซโวและเซอร์เบียเมื่อปี 1999 ตอนนั้นโลกจับตามองมากครับ เพราะมีคนวิจารณ์ว่า B2 อาจจะเป็นแค่ของเล่นราคาแพงที่ใช้งานจริงไม่ได้ หรืออาจจะแพ้ฝน แพ้ลมจนบินไม่ได้ แต่ B2 ก็ตบหน้าพวกวิจารณ์ด้วยผลงานที่น่าทึ่ง มันบินตรงจากอเมริกา ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เข้าสู่น่านฟ้าเซอร์เบียที่เต็มไปด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียต แล้วหย่อนระเบิดรุ่นใหม่ที่เรียกว่า JDAM Joint Direct Attack Munition ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียม GPS ลงใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำ แม้ว่า B2 จะบินภารกิจคิดเป็นแค่ 1%ของเที่ยวบินรบทั้งหมดในสงครามครั้งนั้น แต่มันกลับทำลายเป้าหมายไปได้ถึง 33%ของเป้าหมายทั้งหมด พูดง่ายๆ คือ มาน้อยแต่ต่อยหนักมาก ต่อมาในสงครามต่อต้านการก่อการร้าย หลังเหตุการณ์9/11 B2 สร้างตำนานบทใหม่ด้วยภารกิจที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์การบินรบ ในเดือนตุลาคมปี 2001 เครื่องบิน B2 ชื่อ Spirit of America บินจากมิสซูรีข้ามโลกไปทิ้งระเบิดใส่อัฟกานิสถาน แต่แทนที่จะบินกลับบ้านทันที มันบินต่อไปยังเกาะดีเอโกกราเซีย กลางมหาสมุทรอินเดีย เพื่อเปลี่ยนตัวนักบิน การเปลี่ยนตัวนี้ทำแบบ hot pit คือเครื่องยนต์ยังติดอยู่ ไม่มีการดับเครื่อง นักบินชุดใหม่กระโดดขึ้นเครื่อง เติมน้ำมัน แล้วบินกลับอเมริกาต่อทันที รวมระยะเวลาที่เครื่องบินลอยอยู่บนฟ้า และปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องยาวนานถึง 44.3 ชั่วโมง นี่คือขีดสุดของความทนทานทั้งคนและเครื่องจักร อาวุธที่เป็นลายเซ็นของ B2 ไม่ได้มีแค่ระเบิดนิวเคลียร์ B61 หรือ B83 เท่านั้น แต่ยังมีระเบิดยักษ์ที่ชื่อว่า GBU-57 MOP Massive Ordnance Penetrator ระเบิดตัวนี้หนักถึง 30,000 ปอนด์หรือประมาณ 13.6 ตัน หนักขนาดที่ว่าไม่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นไหนในโลกแบกมันไหวอีกแล้ว หน้าที่ของม็อบคือการเจาะทะลวงลงไปในชั้นหินหรือคอนกรีตหนาหลายสิบเมตร เพื่อทำลายบังเกอร์บัญชาการใต้ดิน หรือโรงงานนิวเคลียร์ที่ฝังตัวอยู่ในอิหร่าน หรือเกาหลีเหนือ นี่คือไพ่ตายที่สหรัฐถือไว้ขู่ศัตรูที่ชอบมุดลงดิน เทคโนโลยีของมันคือเทคโนโลยีจากยุค 80 วัสดุ stealth ที่บำรุงรักษายาก ชิ้นส่วนอะไหล่ที่เริ่มหายาก เพราะบริษัทซัพพลายเออร์เลิกผลิต และจำนวนเครื่องที่มีน้อยเกินไปทำให้ต้นทุนการบินต่อชั่วโมงสูงลิ่ว กองทัพอากาศสหรัฐจึงตัดสินใจขีดเส้นตายให้กับตำนานบทนี้ ตามแผนยุทธศาสตร์ปัจจุบัน B2 Spirit มีกำหนดจะเริ่มปลดประจำการในช่วงต้นทศวรรษ 2030 หรือประมาณปี 2032 เป็นต้นไป เพื่อเปิดทางให้กับทายาทรุ่นใหม่ นั่นคือ B-21 Raider B-21 Raider ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ มีรูปร่างหน้าตาคล้าย B2 มาก จนหลายคนเรียกว่า Baby B2 เพราะมันมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือบทเรียนครับ กองทัพอากาศและ Northrop Grumman เรียนรู้จากความเจ็บปวดเรื่องการซ่อมบำรุง B2 มาอย่างดี B-21 ถูกออกแบบให้เป็น Daily Flyer หรือเครื่องบินที่ใช้งานได้ทุกวัน ใช้วัสดุ stealth รุ่นใหม่ที่ทนทานต่อสภาพอากาศ ไม่ต้องง้อโรงเก็บติดแอร์ตลอดเวลา ซ่อมบำรุงง่ายเหมือนเครื่องบินปกติ และมีระบบคอมพิวเตอร์แบบ Open Architecture ที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้ง่ายเหมือนอัปเกรดแอปในมือถือ ไม่ต้องรื้อเครื่องเดินสายไฟใหม่ ที่สำคัญคือตั้งเป้าจะผลิตจำนวนมากอย่างน้อย 100 ลำ เพื่อลดต้นทุนต่อหน่วย การมาถึงของ B-21 คือสัญญาณเตือนว่ายุคสมัยของ B กำลังจะจบลง แต่นั่นไม่ได้ลดทอนความยิ่งใหญ่ของมันลงเลย B2 Spirit คือผู้บุกเบิกที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความล่องหนคือกุญแจสำคัญของสงครามยุคใหม่ มันคือเครื่องบินที่เปลี่ยนยุทธศาสตร์โลกทำให้ศัตรูต้องนอนผวา เพราะไม่รู้ว่ามัจจุราชจะมาเคาะประตูบ้านเมื่อไหร่ แม้ในอนาคต เครื่องบินรูปทรงบูมเมอแรงสีดำลำนี้ จะไม่ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกต่อไป แต่มันจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในฐานะวิศวกรรมที่ปฏิวัติโลก และเป็นหลักฐานความสำเร็จของความฝันที่แจ็คนอร์ทรัปรอคอยมาทั้งชีวิต สำหรับซีรีส์เจาะลึกตำนาน B2 Spirit ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความตื่นเต้นจากเรื่องราวของสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ